กราบสบายดีพี่น้อง สบายดีตอนสวยๆของมื้อนี้พี่น้องเอ้ย อาการตาจอยพี่น้อง
สบายดีพี่น้องสบายดี
เมื่อยลงวะวะพี่น้องเอ้ย
บายดีป่าลุง
สบายดีพี่น้อง
บ่ได้พากันนอนกันเบิดคืนพ่อพี่น้องเอ้ย
เมื่อวานนี้พี่น้องก็มีคนตายในบ้านแต่ว่าคนบ้าน
เนาะ
เฮือนคนละสนกันเนาะ
แม่
แม่นว่าเพิ่น
คนละสนบ้านคนละสน
เพิ่นอยู่บ้านทง
อ๋อ
เป็นคง
แม่น บ่แม่นบ้านใหญ่พี่น้อง
อืม
มื้อเช้าก็ไปเสียประกันภัย
โอ้ ย
เมื่อยแฮง
เมื่อยแฮงพี่น้องเอ้ย
เมื่อยพี่น้อง
อืม
ขบปากตัวเองเลือดเต็ม
อืม
เมื่อยมากเลยขบ
ขบปากตัวเองว่าซั่นพี่น้องคลิปนี้เราก็สิมาตอบคำถาม เอฟ ซี เลยเนาะพี่น้องเทียนมวยถ่ายลงคลิปเมื่อวานนี้ว่าคือบ่หาหมอว่าซั่นน้องมวยก็เว้าไปได้เมื่อวานนี้ในคลิปเนาะพี่น้องบ่ใส่น้ำกงน้ำเกลือให้เพิ่นใส่บ่ได้พี่น้องใส่สโลมฉีดยาบ่ได้พี่น้องเอ้ย
เอา สิเว้าให้พี่น้องฟังซะถ้าเว้าทางไทยก็คือมะเร็งเนาะมะเร็งตับระยะสุดท้ายเอาส่ำนี้เนาะก็คือสิเข้าใจแล้วหมอเพิ่นก็บ่รับ
นอนเป็นนอน
ผู้บ่เข้าใจก็คอมเมนต์อยู่จั่งซั้นเนาะพี่น้อง
เฮาหาเพิ่นแล้วให้เพิ่นมาใส่น้ำเกลือให้ก็มาแล้วเพิ่นบ่ใส่
แม่น ถ้าใส่นี่เพิ่นสิไปไวแม่นบ่
อืม
เพิ่นมาเบิ่งอาการ
แม่น
เพิ่น
มันสิ
แล้วเด้
มาเบิ่ง
ติด
มันบ่เป็น
แล้ว
กัน
ตาใส่บ่เป็นตาซักเนาะ
หนึ่งมาบีเพิ่นก็เบิดแล้ว
ปอดก็เบิด
นี่ก็แข้งกับไข้
ปอดก็เบิด
ถ้าไปใส่สโลมนี่พี่น้องเบิ่งท้องบ่ดูบ่ได้ใส่หยังยังอันนั้น
น้ำสิท่วมปอดเลย
เออไปใส่สโลมให้น้ำแฮ่งท่วมปอดสิบ่ซ้ำนั้นซ้ำเติมเพิ่นอีกบ่เนาะ
ขนาดใส่ออกซิก็ยังผึดออกเลยนะมุนมา
โอ้ย
เห็นแล้วก็ได้แต่สงสารแล้วก็ไห้ตามมันแหละพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
มีแต่แต่ก่อนก็น้องชายเพิ่นก็บ่ได้ปาไปไสดอกพ่อพี่น้องก็มานั่งเฝ้ากันนี่แหละแต่ว่ามื้อนี้ก็บ่อยู่เนาะ
เพิ่นเป็นผู้ใหญ่บ้าน
แม่น
เพิ่นเป็น
เด้
เป็นผู้ใหญ่บ้านนะ
ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็เพิ่นก็
มีลูกบ้านเสียชีวิต
มีลูกบ้านเสียชีวิตก็เลยไป
เก็บเงินประกันภัย
เรือน
ไปจดไปแต้มทางนั้นแหละพี่
แม่น
คันบ่ไปเพิ่นเขาก็ว่าแล้วเนาะว่าเห็นแก่โตเนาะเฝ้าแต่อ้ายโตว่าเนาะบ่ไปเบิ่งลูกบ้าน
น้องเอ้ย
มื้อเช้านี่เพิ่นก็มาแต่เช้าๆ
เพิ่นว่าเพิ่นเอาเบอร์ให้เนาะ
กลางคืนเพิ่นมาพี่น้องเอ้ย
เพิ่นมาก็ประมาณตีสามเนาะ
ที่สี่
ตีสามตีสี่เนาะ
ยามมื้อแลงก็มาตั้งแต่หัวค่ำ
เพิ่นก็มาแต่เรือน
โอ้ย
อืมทรมานแท้เด้พ่อเอ้ย
โอ้ย
บ่ได้มา มันยากนำเงินนำคำนี่แหละบ่มีเงินมีคำมา
โอ้ ย
บ่ให้เป็นห่วงเป็นใยมันก็ยา
โอ้ย
การร้านก็มาพร้อมหน้าพร้อมตากันเลย มีไผปาบ่มีไผถิ่ม
อ้า
โอ้ยทรมานดีบ่เอ้ย
แต่งขันหาให้พ่อใหญ่พี่น้อง
แม่น
แต่งขันหาอีหยังก็
โอ้ย
ปุ้ย
ขอขมากรรม
ขอขมากรรม
ขอขมากรรมให้พ่อใหญ่พี่น้อง บ่ให้เพิ่นเจ็บเพิ่นปวดบ่ให้เพิ่นทรมานเนาะ
คันไปก็ให้ไปดีกันว่าบ่ใหญ่บ่สูงนำลูกนำหลานก็ได้
ถ้าแม่นเพิ่นบ่ใหญ่บ่สูงก็ให้ไปดี
บ่ให้เจ็บให้ปวด
บ่ให้น้อยให้ม้อยเด้อเฮ้ย
บ่ให้เป็นห่วงเป็นใยหยังทางหลังนี่พอเอ้ย
แม่ก็เฮานี่แหละสิเบิ่งพ่อเอ้ย
ซุมเฮาบ่ทิ่มดอกแม่น่ะซุมเฮาสิเบิ่งบ่ให้เจ้าเป็นห่วงเป็นใยเด้อพ่อเด้อ
โอ้ ย
ตอนไปกวดก็เบิ่งแม่มันเด้อหำเด้อ บ่
หัวโอเค
อ้าย
จั่งใดก็ขอนำเด้อพี่น้องคลิปนี้บ่ให้
ยัน
ดราม่าเรื่องพ่อใหญ่ฮ้องเด้อพี่น้อง
อ้าย
เราเมื่อยเราเจ็บ แม่ก็ตามพื้นมาได้
เฮ็ดนำบ้านนำเมืองเฮ็ดแท้ๆพ่อเจ้าคือทรมานแนวนี้เด้ บ่ให้เจ้าห่วงหยังเด้อพ่อเอ้ยทางหลังนี่บ่ให้เจ้าห่วง ลูกเต้าก็เบิ่งกันคือเก่าหั้นแหละ
ฮักแพงกันคือเก่า
บ่ให้เจ้าห่วง
มีหยังก็ พากันเบิ่งกันแยงอยู่ดอก
ซุมเฮาบ่ทิ่มดอกซุมเฮาสิเบิ่ง เบิ่งส่ำเฮาเบิ่งเจ้านี่แหละ บ่ให้เจ้าเป็นห่วงเป็นใยหยังเด้อพ่อเด้อ คันว่าสิบ่ใหญ่บ่สูงนำลูกให้ไปจบไปงามเด้อพ่อเด้อคันสิใหญ่สิสูงให้เจ้าไข้มาให้เจ้าเซามาแต่มื้อนี้ บ่ให้เจ้าฮ้องเจ้าโห่ได้พ่อเอ้ยอายบ้านอายเมืองเพิ่น ซุมเฮาบ่ทิ่มกันดอกสามอ้ายน้องซุมเฮาสิเบิ่งกัน แม่นะบ่ให้เจ้าห่วงเด้อพ่อเด้ออีแม่นะบ่ให้เจ้าห่วงเราก็อย่า
โอ้ย
ถ้าใหญ่ๆสูงก็ไปงามๆเลยเด้อ
บ่ให้เจ้าทรมานเด้อพ่อเด้อ
โอ้ โอ้ย โอ้ย
ลูกเต้าลูกหลานเขาก็มาพร้อมเพรียงเหียงหน้ากัน
มาพร้อมกันเบิดพ่อเอ้ย พ่ออีจันมันบ่ได้มาก็มันก็เป็นห่วงเป็นใยเจ้าคือเก่าแหละเงินคำมัน
หาเงินหาคำก็หาเพื่อ
โอ้ย
ก็ผากมา มันบ่มีเงินมีคำสิมา บ่ให้น้ำน้อยค่อยใจ
เขาเข้าบ้านอะไรลูกเอ้ย
บอก
โอ้ย
ก็ว่าไปนี่แหล้ว
เราก็เว้าไปอันนั้นลาวแล้ว
จมมาปีได้บ่ดีจ้ะมันบ่จมนะเราเมื่อยนะจมบ่จมแห้งบ่แห้งนะ
อืม โอ้ยเมื่อยเลย
เราก็ได้แต่คำเมื่อยเด้หั้นแหล้ว
โอ้ย โอ้ย
ว่าได้เอาก็ตอบว่า
อืม
มันก็เมื่อยเห็นแล้วก็ฉีดไม่ได้อีกสนะ
อืม
ถือคนมาพอดีประจ้างมันขอนไปขอนไปธรรมดาแล้ว
อืม อืม
ใจแข็งๆว่าพ่อเอ้ยเมื่อยกะ ได้แหละมันบ่ทันมีกรรมมี
เออ
เมื่อย
เวร
โอ้ย
ก็เมื่อย
อืม อืม โอ้ย โอ้ย อืม อืม โอ้ย อืม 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 อืม
ในตีนอันนี้คือสิบ่รู้สึกเลยเนาะ
โอ้ย
เย็นนะ
อืม
เย็นนะ
อืม
ตะกี้เย็นแต่นี้
อัน ไปว่าเว้ามื้อน่ะ
ตั้งใจตั้งใจ
เย็นแต่เนาะ
ย่านะเว้า
คนก็บ่ได้ป้าบ่ได้ไล่
ย่าแลว่าว่าคัน
อืม
คันนิ้วตีนดอยแนวนี้นะ
โอ้ย
ก็เห็นอันแม่ยามีเด้
โอ้ย
ตีนตีนดอยลง
โอ้ย อืม โอ้ย
สัง ทั้งหลังนี่บ่ให้เราห่วงอิหยัง
แล้วก็อยู่เพื่อนเขาอะไรเอ้ย
โอ้
ไป
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เศร้าไปจักพักหนึ่งพี่น้อง แล้วเพิ่นก็ฮ้องมาอีก แต่งขันห้า ขออิหยัง
ขอขมากรรม
ขอขมากรรมอะไรพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเพิ่นก็ยังฮ้องอยู่เพราะว่า ยังบ่หมดกรรมพี่น้อง แนวใดเราก็บ่รู้เนาะ แต่ก็เห็นเพิ่นฮ้อง สงสารอีดูแหละพี่น้องเอ้ยจักสิเฮ็ดแนวใดลูกหลานก็เฮ็ดเต็มที่แล้วพี่น้อง เงินคำบ่มีก็จกไว้ ออกกันใส่ไปหาหมดหาหมอ แต่บางคนก็อาจสิบ่รู้นำเราเนาะพี่น้อง
เออบ่ได้ถ่ายคลิปตลอดเนาะ
แม่น บางทีเราก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งคู่เทื่อไปเนาะพี่น้องเพราะว่ามันหลายเทื่อโพด เดี๋ยวถ่ายคลิปตอนไปหลายก็เดี๋ยวก็ว่าจั่งซั้นจั่งซี้อีกเนาะพี่น้อง จั่งใดก็ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเอ้ย จะได้ก็ติดตามตาจอยไปเรื่อยๆพี่น้องพบกันคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง สบายดี